สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะคุยเรื่องเด็กดื้อต่อต้านนะคะ เด็กดื้อต่อต้านเคยเจอไหมคะ อาจจะแถวบ้านเราก็อาจจะเรียกว่าเด็กดื้อนะ เด็กดื้อๆอะไรเงี้ยค่ะ เออ แต่ว่าภาษาของจิตเวชเด็กเขาเรียกว่าโรคดื้อต่อต้านนะคะ โรคดื้อต่อต้านก็จะเป็นโรคที่มาร่วม เป็นโรคที่เกิดร่วมกับโรคสมาธิสั้นค่ะ เด็กสมาธิสั้นก็จะเป็นลักษณะซนเกินไปใจลอยรอคอยไม่ได้นะคะ แต่สมาธิสั้นคือมีสาเหตุเกิดจากสารสื่อประสาทในสมอง ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ <laughs> มันผิดปกตินะคะ ต้องใช้ยานะคะ ต้องทานยาเข้าไปนะคะ เด็กถึงจะมีสมาธิสั้น เด็กถึงจะมีสมาธิแล้วก็สามารถทำงานร่วมกับคนอื่นแล้วก็เรียนหนังสือได้นะคะ ก็เริ่มให้ยาตอนปหนึ่งเนาะ เพราะว่าตอนนั้นเริ่มใช้สมาธิต้องนั่งตลอดนะคะ ห้ามเดินออกนอกห้องเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องใช้สมาธิมาก อันนี้ก็คือโรคสมาธิสั้น รักษาหายไหม หายค่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หายนะคะ แต่วันนี้จะเน้นในเรื่องของโรคดื้อต่อต้าน โรคดื้อต่อต้านก็คือโรคที่เกิดร่วมกับโรคสมาธิสั้น หรือบางคนอาจจะไม่ได้เป็นสมาธิสั้นค่ะ แต่เป็นดื้อต่อต้านนะคะ ดื้อต่อต้านเนี่ยมียารักษาหายไหม ไม่มีนะจ๊ะ <laughs> ไม่มีค่ะ เพราะอะไร เพราะว่ามันเกิดจากพฤติกรรมการเลี้ยงดูนะคะ นี่ครูปุ๊กกี้ก็เลยได้ทำคอร์สขึ้นมานะคะ คอร์สนี้นะคะ ก็จะเป็นแนวทางนะคะ เป็นแนวทางค่ะ จะบอกว่าเป็นวิธีการที่ถูกที่สุดมันก็คงไม่ได้เนาะ เพราะว่าแต่ละบ้านก็จะมีความแตกต่างกันนะคะ เป็นแนวทางนะคะ เพื่อนำไปปรับพฤติกรรมลูกของเรานะคะ เพราะครูเชื่อว่า ครูปุ๊กกี้เชื่อว่านะคะ ผู้ปกครองทุกคนเลี้ยงลูกดีที่สุดอยู่แล้วค่ะ ถึงบางคนเป็นปู่เป็นย่า เป็นตาเป็นยาย เป็นป้า เป็นลุง ยังเลี้ยงดีที่สุดในศักยภาพของเขาเลย เพราะความรักค่ะ อืม นี่แหละค่ะ ก็เชื่อเลยว่าทุกคนนะคะ มีเด็กคนหนึ่งเข้ามาอยู่ในปกครองของเราเนี่ย เขาต้องเลี้ยงดีที่สุดอยู่แล้วนะคะ แต่มาเรามาลองแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะ เข้ามาเรียนในคอร์ส ดูว่าแนวทางของครูปุ๊กกี้เนี่ย จะนำไปสามารถไปปรับพฤติกรรมเด็กดื้อได้ไหม ลองสักหน่อยนะคะ ลองสักหน่อย เพราะว่าถ้าในในคอร์สของเราจะเน้นในเรื่องของการ อ่า เขาเรียกอะไร จับถูกมากกว่าจับผิด <laughs> นี่ จับถูกยังไง จับถูกดียังไง จับถูกไม่ใช่ตามใจเด็ก หรือเป็นการ spoil เด็กไม่ใช่นะคะ จับถูกแปลว่าสิ่งที่เขาทำถูกเหมาะสมตามกติกา หรือ ไม่ตามกติกาแหละ แต่ก็คือเหมาะสมอะดีนะคะ เป็นเด็กดี แล้วก็ต้องชม ชมแล้วเขาเกิดยังไงคะ เกิดความภาคภูมิใจเนาะ แต่ถ้าเขา แต่ถ้าเราไปทำ ถึงแม้เขาจะเป็นเด็กดื้อ เด็กดื้อต่อต้านอย่างเงี้ยค่ะ เขาทำผิดซ้ำๆ แต่เราก็มีเทคนิคในการชม ให้เขาสามารถดึงศักยภาพในตัวของเขาออกมาใช้ได้ อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นเทคนิคต่างๆนะคะ ที่เรามาเรียนรู้ร่วมกันเนาะ แล้วก็ เน้นในเรื่องของการ ชม การลงโทษที่เหมาะสม การสร้างวินัยนะคะ แล้วก็สร้างลูกให้สอนง่าย เนาะ แล้วก็เพิ่มความรู้ในเรื่องเกี่ยวกับเด็กสมาธิสั้นให้ด้วยนะคะ เป็นวิดีโอค่ะ วิดีโอนะคะ ก็สามารถไปเรียนรู้ตอนไหนก็ได้นะคะ ก็เปิดฟังก่อนนอนก็ได้ <laughs> ก็แล้วแต่นะคะ ก็เราจะไม่ลบวิดีโอเนาะ ก็ตรงนี้นะคะ ก็จะจะให้ทุกคนมาเรียนรู้ร่วมกันนะคะ ถ้าสนใจก็ทักสนใจไว้นะคะ แอดมินของเราจะติดต่อกลับไปนะคะ มาสร้างเด็กดีด้วยกันนะคะ